ตอนนี้คุณนายคาปูโชได้ให้นมลูกกินแล้ว ไม่รู้จะถึงทั่วทุกตัวหรือเปล่า ถึงเวลาได้ให้นมลูกกินแล้วคาปูโช
Mm, quello grosso quello lì.
คุณหญิงคา ปูโช
Oh, qua sei grosso.
<laughs>
Quello lì bianco con la striscia nera.
เริ่มไม่อายแล้ว เริ่มเวลาให้ลูกกินนมก็ให้เจ้าของ
Ha messo su un bel pelo adesso, sono diventati belli colorati adesso.
ได้ดูด้วย เสียงดูดนมยั่วเยะยั่วเยะ <laughs> ดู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 ท้องสิตีโน่ อุ้ยดูท้องสิ
Quello è un maschio. Ah, c'è su il...
อุ้ยดูท้องสิ เหยียดขาออกกินนม
È attaccato, è attaccato proprio sulla testa.
กินทันกันไหมเนี่ย เอากิน แย่งกันกิน เอา
Guarda, oh,
ตัวดำออกมา แล้ว
tutto nero quello lì.
Sì.
Nero, nero, nero proprio.
ตัวดำออกมาแล้ว บราบาคาปูโชเก่งมากๆเลย เอานมให้ลูกกินแล้ว เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลย
Che bello.
บราบาน่า รักไหม
Nella foto è gigantissima.
น่ารักไหมตีโน่ นั่งดีๆมานั่งตรงนี้กับมามีเออ
Era che Nella, guarda nella foto ce n'è una grossissima.
เจ้าของ เขานั่งจ้องแล้ว จ้องให้นมลูก เก่งมากๆเลย
Ma che hai aperto la porta? Com'è che hai aperto la finestra?
ดูชี้ตาสิตีโน่ดูชี้ตาสินะอีเสือนี่อีเสือออกมาแล้วนี่ตัวเสือนี่
Mm.
ออกมาแล้วอุ้ยแย่งตัวดำกินด้วย ผลักตัวดำกินด้วย เก่งมากๆเลย
Mm.
วันนี้คาปูโชคุณหญิงคาปูโชได้มาให้ นมลูกให้เห็นวันนี้
Quale te aperto?
เก่งมากๆเลย ให้มัน
Ecco lì è mezzo bianco, mezzo nero, mezzo marroncino.
อืมอืม มาให้นมลูกกระต่ายเขาจะให้ให้นมลูกประมาณสองนาทีสามนาทีก็
Ti sta leccando.
Oh,
ออกออกแล้วนี่
eccoli.
ลูกๆไม่รู้กินอิ่มหรือเปล่าดูตัวนี้สิ นอนหงาย ท้องเลย
Togliti i piedi, Luca, Dio cane, mi fai cadere per terra.
ดูตัวนี้สิ หงายท้องเลย
Uh, questo qua come ciccio, questo primo qua come cicciotto.
หงายท้อง
Il cerchio qua.
กินอิ่มแล้วหงายท้องเลย
Vede la luce, vedono la luce.
ดูกระต่ายก็เพลินๆคลายเหงาคลายเครียดไปอีกแบบ
Vedono la luce, guarda lì.
คลายเหงาคลาย เครียดไปอีกแบบ
Quello là come bianchino, quello lì là, con gli occhi neri, eh.
ป๊าป๋าก็อยู่ข้างนอกก็ พูด
Con gli occhi neri.
อ้าวดูแค่นี้แหละค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตาม
ciao ciao.